ไม่ได้เห็นกันง่ายๆถ้าไม่ใช่งานใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่
รถอย่างนี้ไม่มีเอาออกมานะฮะ ทีมงานแบบแน่นนะครับแข่งคันเดียวทีมงานประมาณสี่สิบห้าชีวิตนะฮะ
โรงงานไหนมันก็โรงงานนั้นแหละรอช้อนน้าอยู่แล้ว
ครับคุณอ้วนอืมไอ้ตัวขี่ทางบ้านลอยตัวขี่นี่
นะครับ
ขับกี่คันวันนี้
สี่คันครับ
สี่คัน ของกูกี่คัน
สามครับ
ของใครอีกหนึ่งคัน
สวัสดีครับผมนุ๊ก BoxzaRacing ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรา ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วรู้จักกันทุกคน
งานอะไรนะงาน Bangkok Drag Record สองพันยี่สิบสี่
แบ็ค
ครับ
ครับผม
งานใหญ่รับรองโดยรยสทนะครับโอ้งานครับนี่นี่เพิ่งเริ่มนะบรรยากาศที่ตอนเพิ่งเริ่มเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวเราจะเดินผ่านบูธสปอนเซอร์ก่อนไหม
อืม ใช่ครับพาไปดูสปอนเซอร์ก่อนดีกว่า
นี่บูธสปอนเซอร์นะครับยังตั้งกันไม่เสร็จนะมาดูฮะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธของ Max Speeding Rod ครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับ
ไฮครับผม Product Manager ของ Max Speeding Rod ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ยังไม่รู้เลยที่นี่ทำอะไร
เทอร์โบครับผมนะ
เทอร์โบซิ่ง
ใช่ครับเทอร์โบซิ่งมีเทอร์โบทุกเวทครับ
ทุกเวท
ตอนนี้กำลังจะอย่างที่บอกนะ ล่าสุดกำลังจะออกตัวพันม้ามาให้น้า
มีพันมาด้วยโอ้ต้อง
โอ้โห
ใช่
ลองว่ะเฮ้ยราคาราคาดีว่างั้น
ใช่ ราคาดีครับ
ราคาดีคุณภาพดี
คุณภาพดีแบรนด์
อ่ะอะไรนะขออีกทีดิ
Max Speeding Rod ครับ
เออนี่โอ้ยของก็ดีนะลองดูหน่อย เอาโหอ่ะนี่บูธนี้ต้องพูดเอง
น่าเข้ามาก
ไว้ไว้หน้าเข้านะฮะไว้มีอะไรบ้างไหนว่ามาดิ
สวัสดีค่ะไว้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงรักษาเครื่องยนต์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้างหัวฉีดล้างเครื่องยนต์สเปรย์ทำความสะอาดเบรกแล้วที่สำคัญมีตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ
อืม
จะเป็นตัวทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วก็ไล่หนูได้ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุดของไวท์เลย
ของก็ดีจริง
ค่ะ
อืม
อันนี้คือสะอาดหมดจดแน่นอนใช่ไหมครับ
สะอาดเกลี้ยง
สะอาดหมดจดแน่นอน
ใส่ดิ้งเลยขวามืออ่ะ
มี ลอง test ได้ไหมครับ
เออใส่ดิ้งเลย
เอ่อรบกวนทีมงานขอ
test product ได้ไหมคะ
เออ
ผ้าด้วยครับเดี๋ยวผมจะ test ผลิตภัณฑ์นิดนึง
ใส่นิ้งอ่ะไปบูธอื่น
โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ลุยกันต่อลุยกันต่อ เอาละทีนี้เราจะเข้าไปที่ตามพิษบ้าง
โอเคครับ คิด ครับผม
คันนี้เดินผ่านไม่ได้หนึ่งธันวา
โอ้โห ครับ
โอ้โหสุดสัมภาษณ์หน่อยว่าเขาจะมาวิ่งรุ่นไหนนะครับ
อันนี้คือเป็น Space Frame เลยใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ Space Frame ครับไม่ได้เห็นกันง่ายๆถ้าไม่ใช่งานใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่
รถอย่างนี้ไม่มีเอาออกมานะฮะเราจะสัมภาษณ์ทีมงานแล้วเราจะสัมภาษณ์เจ้าของรถนะเอาทางไหนดีฮะอ่าคนนี้เนี่ยผมขอรบกวนนะฮะมึงไปเลย
โอเค
ไปเลยฮะ
สวัสดีครับ
มาทางนี้ดีกว่า
กูกูกูยืนห่างๆดีกว่านะครับสวัสดีครับกูพูดอะไรไม่ถูกหูหรือกูเดือดร้อนครับนะฮะเรียนเชิญนะฮะ
โอเคครับผม
แหมมีปัญหา
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าบอยนะครับสรวงศ์เทียนทองครับคนเก่าคนแก่ครับ
วันนี้แข่งในรุ่นไหนครับพี่
Pro Max ใช่ไหมนะ Pro Max เนาะ
ใช่ครับโปรแม็กการแข่งขันวันนี้คาดหวังยังไงบ้างครับพี่
จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรครับ เหมือนกับมีโอกาสมาร่วมสนุกนะครับล้างลาวงการมาพอสมควร
อ๋อ
มีโอกาสเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะมาร่วมสนุกครับ
ครับผมก็ถือว่าวันนี้มาแบบสบายๆ ไม่ได้คาดหวังอะไร
ชิวๆเลยครับ
ครับผม
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
ลูกพี่ลูกพี่สั่งให้มาครับ
อ๋อ โอเคครับผม
วิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่น
อ๋อ เรียกว่ามาวิ่งเล่น
ไม่เคยทำให้ผิดหวังผู้ชมไม่เคยผิดหวังกับคนคนนี้
สำหรับใครที่ตามอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าอยากดูตัวจริงคันจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าคนละเรื่องมาดูที่งานดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
มีคนทิ้งผมไว้ <laughs> ทิ้งผมไว้ให้รับสภาพ
อ่ะ อะไรเหรอฮะเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเพราะนั้นมีอะไรผิดพลาดไม่เกี่ยวกับผมนะฮะเอาไปเราไปต่อไปฮะ
ครับผม ไปไปดูกันต่อดีกว่าไหมครับ
อันนี้เรียกว่าทีมงานแบบแน่นนะครับแข่งคันเดียวทีมงานประมาณสี่สิบห้าชีวิตนะฮะบูธของวันพอยต์ครับนี่เป็นไงสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยดีกว่า
วันพอยต์ครับผม เจ้าของรถอยู่ไหนฮะ
แดงเพลิงแดงเพลิงวันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาประมาณแปดสิบนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เจ้าของรถเจ้าของรถสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยฮะอันนี้ยังไงฮะวันนี้ โธ่คุณให้ความร่วมมือหน่อยครับวิ่งรุ่นอะไรครับวันนี้
All wheel all wheel street all wheel
Street all wheel โอเคครับไม่ค่อยอยากออกสื่อนะฮะวันนี้นะฮะเราแค่นี้พอครับไปต่อไปเลยฮะบูธต่อไปเลยฮะ
โอเคเราไปต่อดีกว่าครับ
ที่เห็นว่างๆแล้วบอกก่อนนะวันนี้ที่เราเห็นบรรยากาศคือแค่วัน qualify นะครับยังมากันไม่ครบนะเพราะรถหลายรุ่นมากนะครับใครที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศงานแข่งใหญ่ๆโหดู
ครับผม ใช่ เสียงมันเร้า
อืม นะครับ
ส่วนพิษนี้เราผ่านไปเลยนะครับผม
นี่ ครับผม
ขอโทษครับขอโทษ
ครับ ก็ไม่อยากให้เห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวรู้ว่าเราทำอะไรบ้างก็อันนี้บูธ เอ เอส ซี ไอ้ตัวขี่ทางบ้านเราไอ้ตัวขี่ไอ้หนู ไอ้หนูนี่หน่อยไอ้หนูนี่
นะครับ
ขับกี่คันวันนี้
สี่คันครับ
สี่คัน ของกูกี่คัน
สามครับ
ของใครอีกหนึ่งคัน
มันเตอร์กลาดครับ
แอบไปรับจ็อบใครแล้วเนี่ย โอ้โหไปแล้ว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 จะวิ่งใช่ไหมเขาจะวิ่งใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสนามดีกว่าไปดูบรรยากาศว่ามาแล้วจะได้เห็นอะไรไป
ไปดูรุ่นใหญ่วิ่งดีกว่า ไปดูรุ่นใหญ่วิ่งดีกว่า
นะครับ นะครับ วันนี้น้ามาเองเนี่ยขับรุ่นอะไรบ้างครับน้า
วันนี้อาจจะไม่ได้ขับนะเพราะว่าให้ตัวขี่ขี่ผมลงสามคัน
ครับ ครับ
โปรขับหน้า
อ่าหนึ่ง
อ่า open แหละ
ครับ
แล้วก็ Pro Four
ครับ
Pro Four เนี่ยมันจะเหมารวมขับสี่ขับหน้าขับหลังรวมหมด
ใช่ มัดรวมเลย
มัดรวมแล้วก็พันห้าเทอร์โบ
อืมเป็นสามรุ่น
ใช่ลงรุ่น Pro หมดอ่า
ตอนเนี้ยผ่าน qualify รอบแรกมาแล้วนะคิดว่าเวลาที่ออกมาตอนนี้ถึงที่เป้าที่ตั้งไว้หรือยัง
ยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้แต่ก็มาเบอร์หนึ่งนะ
<laughs> ตอนเนี้ยยังไม่เต็มแต่ว่าที่หนึ่งนอนมาแล้ว
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเพราะว่าได้วิ่ง run เดียวไปเบาๆก่อนเพราะว่าสนามเนี้ยเขาให้
ครับผม เรียก
qualify ได้สาม run
ครับผม
ให้เยอะมากปกติแค่สอง
สอง run ใช่
อันนี้ให้สามเลยให้สามเราก็มีเวลารุ่น
ก็ ตึง
Pro เนี่ยมันมักจะไม่ถึงวันจริง
<laughs> ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะหลับวัน qualify
เดี๋ยวเขารู้แก้วกันก่อนใช่
ใช่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูรุ่นใหญ่
โอเค ไปครับ
กำลังมาแล้ว คันนี้ขับสี่ไม่ใช่ยางนิ้วนี่คันนี้คัน นี่คันนี้นี่ผมเคยขับไว้ เก้าจุดสี่ นะครับวันนี้ไม่ได้ขับนะแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่คันนี้ครับติดเครื่องปุ๊บมาเลย คันนี้นะครับสนามล่าสุด เก้าสิบ
โอ้โห
ยางเรเดียลวันนี้มาแค่
ครับ
drag radial อ่า
อ๋อ
ก็ขยับขึ้นมาจากเรเดียลนิดนึง
ครับผม
แก้มยังบางอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ slick
อืม
อ่า
อย่างนี้ต้องมีโอกาสเห็นเลขแปดบ้างไหมนะ
อยากได้แปดแต่ว่ารถติดเครื่องแล้วก็มาเลย
ก็จริง
ต้องรอไปดูกันครับไปดูกันอ่าเดี๋ยวเดินไปดูกันว่าเป็นไง
แต่แท็กเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว
เฮ้ยเหี้ยหำอย่าอย่าบี้กูมากเลยหำอะเบาหน่อยโอ้โหกระทุ้งตูดเลย
สวัสดีครับ ครับ
เอ้ยจอดหน่อยแวะหน่อยอันเนี้ยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาทำอะไรนะ
เอาก็มาดูหน่อยรถเขาแรงไง
ย้ายอู่ไม่ได้นะ
เอาแวะมาดูอืมนี่ไม่ต้องมีสคริปต์เลยนะคุณเนี่ยฮะ
ผมจะแข่ง
เรื่องโอ้โหเรื่องแพมนี่สคริปต์ไม่ต้องมีวันนี้ลงกี่คันครับวันนี้ลงกี่คัน
อันนี้ลงสามครับสองเจ็ดห้าโฟโฟแล้วก็โฟสตรีท
แล้วนี่ตรงกับผมไหมเนี่ย
ก็ตรงแบบก็มาเก็บน้าอยู่แล้วมาหวดเก็บน้าอยู่แล้ว
นี่
ที่สองได้รางวัลนะวะ
<laughs>
ฮะที่สองที่สามมีรางวัลให้ป่ะที่หนึ่งห้าหมื่น
ใช่ครับที่สองสามหมื่นครับ
ก็เราอย่าบอกว่าห้าสามสองถูกไหม
ใช่ครับ
อ้วนรถซิ่งก็รับไปประมาณสามหมื่นสองหมื่นแบ่งแบ่งไปเดี๋ยวแบ่ง
สามหมื่นสองหมื่น <laughs> คนละครึ่งอ๋อ
อืมเดี๋ยวแบ่งให้ไม่เป็นไรหรอกเฟี้ยวเฟี้ยวนะฮะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าวันนี้เขา
ไปครับ ผมว่างานหน้าเราจัดแข่ง อี วี ดีกว่า
อ่ะงานที่รวมที่เรียกว่ารถที่แบบระดับหัวหัว
หัวแถวของเมืองไทย
อ่าหัวแถวทั้งนั้นคุณดูแต่ละคันนะครับไม่ได้วิ่งทุกงานนะคันนี้
ครับผม ครับ
ใครอยากดูนี่ต้องงานใหญ่แบบนี้ครับ
นานนะโรงงานไหนมันก็โรงงานนั้นแหละรอช้อนน้าอยู่แล้ว
ครับผม
ครับคุณอ้วนอืมให้เรียกคุณดีอยู่แล้วไปฮะเราไปอันอื่นดีกว่าฮะเริ่มเริ่มแบบเอามอเตอร์ไซค์ไถหน้าเลยฮะนะครับ
ไปครับ ไปที่อื่นดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะทีนี้ครับเข้ามาสู่บรรยากาศการแข่งอีกครั้งนี่นะครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรอีกครับแนะนำหน่อย
ตอนเนี้ยเดี๋ยวต่อไปไปดูรายการเด็ดสาวสวยมาแบบ Sexy Car Wash ให้นะดูด้วย
โอ้โห
เรียกว่า
งานอะไรนะย้ำอีกทีครับต้องมาแล้วปีหน้าเดี๋ยวมีอีกกับงาน
ครับ Bangkok
Bangkok Drag
Drag Record
Record นะครับ
สองพันยี่สิบสี่ครับผม
นะครับเดี๋ยวหน้าแต่ผมไปแล้วนะผมไม่รอแล้วนะ
ครับผมเดี๋ยวน้ำไม่ปิดกับผมก่อน
คุณ ไปแล้วไม่ไม่เอาแล้วไปแล้ว
นะรอผมก่อนยังปิดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยไม่เอาจะไปดูอะไรนะซิกเซ็กซี่คาวอน
ไม่ Sexy Car Wash เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ทัน
ช่างแม่งแล้วรถไม่ดูแล้วไปไม่เอาไม่ดูแล้วไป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 กูจะรีบไป
'Cause I don't know what you're looking for. Oh, and I don't know what to do. Hold back, let go. There is nothing more for me to show. You're hiding to breathe, running from me. Do you really wanna be in love?